สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด9ตัวรุมขย้ำก็ไม่ตายจงอางยักษ์โคตรดุถูกหมาหมู่กัดเหวอะเจ้าของสวนผวาวันที่2ธันวาคมศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบงูจงอางยักษ์ตัวขนาดใหญ่ถูกสุนัขไล่กัดเลยหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ภายในสวนผลไม้บ้านวังใหญ่มุกหมู่ที่10ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีให้รีบมาช่วยจับไปปล่อยคืนป่าเกรงจะมีคนได้รับอันตรายเนื่องจากยังมีคนงานและชาวสวนใกล้เคียงอยู่ในพื้นที่จำนวนมากหลังรับแจ้งจึงประสานไปยังสิบเอกณัฐพลเสืองามเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญพร้อมทีมงานอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์และกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีพร้อมอุปกรณ์รุดเดินทางไปตรวจสอบและให้การช่วยเหลือในการจับงูพิษที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักอยู่กลางสวนผลไม้พบนายธานีสันถีอายุ59ปีอยู่บ้านเลขที่ 75/2 หมู่ที่ 10 ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเจ้าของสวนได้พาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดที่พบงูจงอางจากการตรวจสอบพบงูจงอางขนาดใหญ่ตัวสีดำมะเมื่อมเลื้อยหนีขึ้นไปอยู่บนยอดต้นทุเรียนและมีท่าทีดุร้ายโดยการแผ่แม่เบี้ยและชูคอสูงพร้อมฉกสู้ตลอดเวลาโดยสิบเอกณัฐพลได้พยายามใช้วิธีหลอกล่อให้งูจงอางอยู่ในอาการสงบแต่งูจงอางที่อยู่ในอาการดุร้ายและตื่นคนได้พุ่งตรงเข้าฉกใส่สิบเอกณัฐพลหลายครั้งต่อมาเจ้าหน้าที่จึงได้ใช้ตะขอเกี่ยวที่ลำตัวและใช้มือเปล่าจับที่ส่วนหางจากนั้นได้ดึงงูจงอางลงมาที่พื้นเพื่อให้ง่ายต่อการจับซึ่งจากการตรวจสอบโดยละเอียดงูจงอางอยู่ในอาการบาดเจ็บเนื่องจากมีบาดแผลตามลำตัวหลายแห่งจากการถูกสุนัขรุมกัดทำให้สิบเอกณัฐพลตัดสินใจจับงูด้วยมือเปล่าเพื่อให้งูจงอางบาดเจ็บน้อยที่สุดโดยใช้เวลาไม่นานก็สามารถจับงูจงอางได้สำเร็จจากการตรวจสอบพบงูจงอางตัวดังกล่าวมีความยาว4เมตรเศษน้ำหนักราว20กิโลกรัมหลังจากที่งูจงอางอยู่ในอาการที่สงบเจ้าหน้าที่ได้นำกล่องพลาสติกมาหลอกล่อให้งูจงอางเลยเข้าไปหลบอาศัยชั่วคราวก่อนจะนำกลับไปรักษาบาดแผลและเมื่อแข็งแรงก็จะนำกลับไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติที่ห่างไกลต่อไปนายธานีกล่าวว่าขณะเกิดเหตุกำลังติดตั้งระบบไฟอยู่ในสวนจากนั้นได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านจำนวน9ตัวส่งเสียงเห่าผิดปกติจึงรีบออกมาดูก็พบงูจงอางตัวดังกล่าวกำลังจะเลื้อยเข้าบ้านแต่ถูกสุนัขรุมกัดจนต้องเลื้อยหนีขึ้นไปอยู่บนต้นทุเรียนจึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ